ตอนนี้กำลังจะขยาย ต้นมะเขือเทศนะคะจาก กรีนเฮาส์ตรงนี้นะคะมาปลูกตรงฝั่งนี้นะคะทุกคนตอนนี้หมวยได้ปลูกไปแล้วสองต้นนะคะ ต้นนี้คือมะเขือเทศ สีแดงนะคะ และส่วนตรงนี้คือมะเขือเทศสีดำนะคะอันนี้ได้มาจากพี่ออนเนาะ ส่วนหลุมนู้นนะคะก็จะปลูกเป็นมะเขือเทศสี อะไรเอ่ยอันนี้ก็ได้มาจากพี่ออนเหมือนกันนี่ เอออันนี้สี สีเหลืองนะคะทุกคน เหลืองส้มเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะปลูกเลยค่ะทุกคน เนี่ย รากเขาเดินดีมากเลยทุกคนเห็นไหม ข้าง ใต้กระถางหัวใส่เป็นใบไม้แห้งนะคะ เราก็ หย่อนลงไปในหลุมเลย ดินที่ปลูกนี่หมวดปรุงดินแล้วนะคะก็ใส่เป็นปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกผสมนะ ผสมดินเก่าที่มีอยู่ในกระถางนี้นะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อย กดนิดนึง โอเคปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้หมวยจะรดน้ำนะคะ รดน้ำที่โคนต้นนะคะ เพราะว่าต้นมะเขือเทศจะไม่ชอบน้ำเย็นนะคะน้ำที่สวีเดนใน จะเย็นมากทุกคน ก็เราก็รดที่โคนต้นเอา แบบนี้นะ มะเขือเทศชอบน้ำนะคะรดไปเลย โดยเฉพาะวันที่เราย้ายกระถางวันแรกอะ่ะ เราจะต้องรดให้เขาชุ่มๆเลยนะคะ นี่เป็นมะเขือเทศสามเกลอนะคะ สามเกลอเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จะต้องมาเด็ดกิ่งแขนงออกนะคะ ทุกคน หมวยยังไม่ได้เด็ดกิ่งแขนงออกนะ เราก็จะมาเอาออกเลย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่ากิ่งแขนงนะ ยอดใหม่ที่แทงขึ้นมาระหว่างใบกับยอดนะคะ ดูอันนี้ดีกว่าชัดเจนกว่าเยอะเลย นี่ เห็นไหมคะ นี่คือกิ่งแขนงนะคะ เห็นใบนี้ไหม นี่ใบใหญ่นะ แล้วก็จะมียอดออกมาแทงตรง ระหว่างต้น ลำต้นนะคะ กับ ใบนะ นี่คือกิ่งแขนงนะ เราก็จะเด็ดออกเลย เด็ดออกเลยนะคะ อันนี้เหมือนกันนี่ เด็ดออกเลย อันนี้เราก็จะเอาออกเหมือนกัน ทีนี้ เอาออกให้หมดแล้วทีนี้มะเขือเทศของเราก็จะเจริญงอกงาม ได้เต็มที่นะคะ เพราะถ้าเราไม่เอาออก สารอาหารก็จะไปบำรุงยอด พวกนี้นะ แล้วทีนี้ลำต้นนี้ก็จะ ได้สารอาหารน้อยที่จะส่งความให้เขาแบบ ให้เขาอ่ะสูงขึ้นไปอ่ะทุกคน เพราะว่ามะเขือเทศนี้เป็นมะเขือเทศต้นสูงนะคะ ไม่ใช่มะเขือเทศพุ่มนะ เขาก็เลยต้องเอากิ่งแขนงออกนะคะ นี่เอาออกให้หมดเลย ตอนนี้โรงรถของเราก็กำลังจะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ หลังคานะต้องใส่หลายชั้นมากเลยอะกว่าที่เราจะวางกระเบื้องหลังคาได้นะคะ ลูกพี่แกทำคนเดียวมันไม่ได้ช่วยเลยตอนนี้ เฮ้ย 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 ว่าไงคะลูก เป็นไง ร้อนไหมวันนี้ ซาลี ร้อนไหมคะวันนี้ ร้อนไหม ร้อน ร้อนมากๆเลยค่ะแม่ บอกสิลูก ซาลี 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 อืม
Baby.
คนสตรอเบอรี่วันนี้นะ สุกเต็มที่เลย หืม ลูกใหญ่จังเลย ดูนะ ความใหญ่ของน้องเขา อือหือ อุ้ย สวยสวย นี่กำลังจะสุกเหมือนกันนี่อีกลูกหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็กำลังจะสุกนี่ นี่ นี่ก็สุกแล้วทุกคน สุกแล้วสุกแล้ว อันนี้ล่ะ นี่ก็สุกแล้ว โอ้ สตรอเบอรี่ สุกแล้ว อันนู้นกำลังจะสุกอ่ะ อีกลูกนึงนี่ อีกพวงหนึ่ง กำลังจะสุกแล้ว นี่ล่ะ นี่ แต่นี้ อันนี้ยังสุกไม่เต็มที่เท่าไหร่ นี่ล่ะ ลูกนี้ล่ะ ลูกเล็ก อันนี้ยังไม่เต็มที่ เก็บไว้ก่อน แต่เราจะมาเก็บอันนี้ดีกว่า ทุกคน สุกแล้ว นี่น้องก็สุกแล้ว จะจะชิมเลย อันนี้ยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ นี่ลูกนี้แล้วกัน โอ้ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ อืม อืม สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ข้างบ้าน พาทุกคนมาชิมสตรอเบอรี่นะคะ เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้นะ ข้างบ้าน ข้างบ้านทูเบียสลูกใหญ่ไหม เอ้ย สองลูกใหญ่สวยเชียว อันนี้ดอกอะไรรู้ไหมคะ พิยูนนะคะ ภาษาสวีเดนนะ ภาษาสวีดิชเขาเรียกว่าพิยูน เอ่อ ที่ไทยเขาเรียกว่าโบตันใช่ไหมคะ ดอกโบตันกำลัง ดอกกำลังสวยเลย อืม มีกลิ่นหอมนะ อืม โบตัน สวยมากเนี่ยทุกคนดูเนาะ ดูดอกโบตันนะ สวยจังเลย เดี๋ยวเราจะชิมสตรอเบอรี่ให้ทุกคนดูเลย นี่ อุ้ยหอม อืม สตรอเบอรี่ปลูกเองนี่มันหอมจริงๆเลย อ่ะ ชิมชิมชิม อืม อืม นี่เนื้อด้านใน อืม เนื้อด้านในนะคะ มาชิมใกล้ๆกับโบตัน อืม หวานจังเลยอะทุกคน สตรอเบอรี่พันธุ์นี้หวานนะ อืม กระถางตรงนู้นอ่ะ เขาได้รับแดดเต็มที่นะทุกคน ก็เลยสุกก่อน อืม อืม อร่อย อืม อร่อยมากเลย อืม เดี๋ยวลูกนี้หมวยจะเอาไปให้แชนชิมนะคะ แบ่งกัน แบ่งกันชิม โบตันสวยอ่ะ นี่ต้องถ่ายเก็บไว้ก่อนก่อนที่เขาจะร่วงนะคะ สวยมากเลย โบตันกับสตรอเบอรี่ สวยสวย อืม อืม ลูก แบล็คเบอร์รี่นะคะ ดกมากปีนี้ นี่ ติดลูกแล้วด้วย ติดผลแล้วด้วยค่ะเนี่ย เนี่ย ติดผลแล้ว ดกมากๆ เห็นไหมคะ ดก ดก โอ้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ดกค่ะทุกคน แบล็คเบอร์รี่ปีนี้ดกมากๆเลย ส่วนต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ ยังไม่สุก มีผลให้กินไหม นี่ เห็นไหมทุกคน Red Red Currant นะคะอันนี้ แต่ว่ายังไม่สุกนะ ยังสี สีเขียวอยู่ อืม แบล็คเบอร์รี่นี่คงจะได้กินแบบสะใจเลยนะปีนี้ เยอะมากอะทุกคน เยอะมากๆเลยอะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโบตันนะคะ โบตันสีสวยจัง โอ้โหชมพูสวยมากเลยทุกคน แอที่ใด
Tack, tack.
Första jordgubben i år. Hemma.
Mm.
Smakar gott eller?
Och gud vad goda de var.
Är det?
Men vad goda de än de där i kylskåpet. <laughs>
<laughs> De som har köpt menar.
Mm.
Mm. Såklart, hemma så är bäst.
Mm.
Mm.
Och gud vad gott.
Mm. Du fick mindre än mig. Jag tar största, ja.
Ja, det förstår jag. Mm.
<laughs> Ja, glad midsommar älskling.
Ja, detsamma.
Hej då.
Tack och hej.
<laughs> วันนี้ดอกไม้หมวยซื้อมานะ สีสวยไหม สีสวยจัง มีฝั่งนู้นด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ซื้อมาสองกระถาง